สวัสดีครับเพื่อนเกษตรและท่านผู้ชมที่ สนใจในเรื่องเกษตรนะครับ วันนี้ผม ได้พาท่านผู้ชมมาที่ ต้นเสาวรสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องวิธีการ ตอนกิ่งเสาวรสนะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตาม ผมมาเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเลือกกิ่งที่เราจะตอนนะครับ ให้ขนาดพอเหมาะ พอสมควรคือไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ ใช้มีดนะครับคมๆนะครับ ใช้มีดคมๆนะครับ ปาด บริเวณ เฉือนบริเวณที่ด้านบนของข้อนะครับ ด้านบนของข้อนะครับ ปาดลงมาแล้วครับ ลักษณะเฉียงเฉียง ห่างจากข้อประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ปาดลงมานะครับ ปาดลักษณะเฉียงเฉียงให้เข้าเหนือมากที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอมาถึงข้อเราก็หยุดครับ มาถึงข้อเราหยุดเลยนะครับเนี่ยครับ นี่แหละครับ ปาดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ย ลักษณะที่เฉียง คือ กินเนื้อเข้าไป ให้บริเวณอีกด้านหนึ่ง เหลือน้อยที่สุดก็คือให้ติด หรือว่าเฉือนให้เกือบขาดนะครับ ให้เกือบขาดเลยนะครับเพราะว่า จะได้รากเขาจะได้ออกเร็วนะครับ ครับ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ทาน้ำยาเร่งรากสักเล็กน้อยนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านมั่นใจว่า รากเขา จะออกนะครับ นี่ครับ ทาบริเวณที่เรา ปาดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทาด้านนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เราก็ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบนาที นะครับทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับให้ น้ำยาเขาซึมเข้าไปใน ใต้แผลนี้ครับ ใต้เซลล์ของพืชนะครับ หลังจากนั้น เรานำ ไม้นะครับ เป็นไม้ ผมใช้ไม้ ลูกชิ้นนะครับนี่ครับ นะครับ ปาดให้มีลักษณะ บางๆ ไม่ต้องบางมากนะครับ คือพอสมควรนะครับให้ยัดเข้าไปในที่ รอยที่เราปาดได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ เอาไป เสียบไว้ที่ รอยปาดนี่ครับระหว่างรอยปาด เสียบไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ตุ้มที่เราเตรียมมานะครับ ใช้ตุ้มที่เราเตรียมมานะครับ ผ่าตุ้ม เป็นลักษณะ แนวยาวตามถุงนะครับ นี่ครับ ผ่าเป็นลักษณะแนวยาวตามถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็จับเขา แบะแบะออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็หุ้ม หุ้มที่รอย เราขั้นระหว่าง ไม้กับ ไม้เสียบลูกชิ้นให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้อยู่ตรงกลางตุ้มเลยนะครับ แล้วก็หุ้มลงไปนะครับ หุ้มลงไปนะครับ แล้วก็นำปอแก้วนะครับ ผูก ด้านบนนะครับผูกด้านบนก่อนนะครับ กันไม้เขาปิ้นออกนะครับ นี่ครับ ผูกด้านบนเลยครับ ผูกให้แน่นเลยนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ ก็ผูกด้านล่างอีกทีนะครับ ดึงเขาให้แน่นนะครับ ยิ่งแน่นเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ยิ่งแน่นเขาก็ยิ่ง ออกรากเร็วขึ้นนะครับ ผูกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ยังไงครับ วิธีการตอนง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ยี่สิบวันครับเราก็มาดูผลงานเราว่า ผลงานที่เราตอนไปมันจะเป็นยังไงนะครับจะออกรากไหมจะออกรากดีไหมนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ วิธีการตอนง่ายๆกิ่งเสาวรสนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ส่วนใบด้านล่างนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ใบด้านล่าง ของกิ่ง ไม่ต้องเอาออกนะครับถ้าท่านเอาออกหมดนะครับ การออกรากก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ ครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ วิธีการตอนกิ่งเสาวรส ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ครับ ผู้ใดสนใจในเรื่องกิ่งพันธุ์เสาวรสนะครับ ก็สอบถามเรามาได้นะครับ ตอนนี้ เรามี จำหน่ายนะครับ กิ่งละหกสิบบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ส่งฟรีเลยกิ่งละหกสิบบาทนะครับ ทั่วไทยนะครับ หรือท่านจะ มารับที่สวน ก็ สอบถามกันมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเบอร์โทร ท่านก็โทรมาสอบถามว่าท่านต้องการกี่กิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดเตรียม ทำไว้ให้นะครับ นี่ครับ เสาวรสก็ยังอยู่นะครับก็ยังออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีผลจำหน่ายอยู่หน้าสวนอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์โอกินาวะนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เราก็ได้เรียนรู้ วิธีการทำกิ่งตอนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมและเพื่อนๆเกษตรไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ